INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆนะครับผมถ้าเกิดมีกล่องเราก็จะทำการแกะกล่องกันให้ดูกันจะๆไปเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมและสำหรับวันนี้เช่นเคยครับผมกับการรีวิวการ์ดไฟแวนการ์ดไทย Edition นะครับผมในชุด วี จี ที อี บี ศูนย์ สอง นั่นเอง ก็จะเป็น Extra Boost หมายเลขสองนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่าจะเต็มไปด้วยเหล่าน้องเงือกสุดน่ารักของ clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลนั่นเอง โอ้โห น่ารักทุกตัวเลยนะครับผม และสำหรับชุดนี้นะครับผมก็คงจะต้องขอชี้แจงกันนิดนึงว่ามีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมสำหรับทุกคนที่อยากจะต้องการเป็นเจ้าของนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้นะครับผมในร้านค้าชั้นนำและแวกใกล้เคียงบ้านของท่านนั่นเองนะครับผมหรือถ้าเกิดหาซื้อไม่ได้จริงๆแล้วก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ของวิชินนะครับผมก็จะมีทีมงานคอยดูแลเรื่องของการซื้อขายนั่นเองจ้าสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการรีวิว skill นะครับผมความสามารถต่างๆของ unit เกรดศูนย์และเกรดหนึ่งของ clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลในชุดนี้นั่นเองครับเพราะว่าค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยดังนั้นพี่ชินคงจะต้องขอแบ่งนะครับผมเป็นประมาณสองส่วนนะครับในเรื่องของ skill เพราะว่า สามสิบห้า ใบนั้นไม่สามารถรีวิว skill ได้ในคลิปเดียวแน่นอนครับผม งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวคงต้องขอเริ่มที่เกรดศูนย์เช่นเคยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวเกรดศูนย์ก็จะมีดังนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวจะมีเจ้าเลนนี่นะครับผมมูสแล้วก็คลาวฟี่นะครับผมซึ่งสามตัวนี้นั้นไม่มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดเดี๋ยวพี่ชินขอข้ามเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาขอดู trigger ทั้งสี่ชนิดกันดีกว่าครับผมก็จะมี Dry Cortez Bubbling นะครับผม Chu Plu Fold แล้วก็ Less Check นั่นเองนะครับผมซึ่งสี่ตัวนี้ก็จะเป็น unit ที่ถ้าเกิดเอามาต่อกันก็จะได้ภาพคอนเสิร์ตขนาดใหญ่เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งจะน่ารักมากๆซึ่งทั้งสี่ตัวนี้มีเอฟเฟกต์เหมือนกันหมดเลยนะครับผมซึ่งจะให้เข้าใจง่ายๆเดี๋ยวพี่ชินคงต้องออกมาเอามาต่อกันอย่างนี้ให้เข้าใจนะครับผมอธิบายก่อน ดูตัวแรกก่อนนะครับผมจะเป็น Stand Trigger นะครับ Dry Cortez Less Shell นะครับผม Less Check นะครับ ความสามารถของเขาคือความสามารถประเภท Continue เกิดที่ rear guard ถ้ามี unit ชื่อ Dry Cortez อ่ะ Qualtail นะครับผม Qualtail Cortez Fold ในช่อง rear guard ของคุณ ตัวนี้บวกพลังโจมตี สามพัน ครับผม คือก่อนอื่นทุกเนี้ย unit ทุกตัวเนี่ยจะพลังโจมตี สี่พัน หมดเลย ถ้าเกิดบวกอีก สามพัน ก็จะกลายเป็น เจ็ดพัน นั่นเอง ซึ่ง unit ที่ชื่อโฟคือตัวไหน คือตัว heal trigger นั่นเองครับผม ดังนั้นถ้าเกิดมี Red Check ในสนาม และมีโฟในสนาม Red Check ก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีก สามพัน เป็น เจ็ดพัน นั่นเองครับผม ซึ่งเรียกว่าเอาไปใช้ boost ก็ได้นั่นเอง มาดูโฟบ้างดีกว่า ความสามารถก็จะเหมือนกันนะผม ความสามารถประเภท Continue เกิดที่ rear guard ถ้า unit ชื่อ Drive Cortez Chuplu อยู่ในช่อง rear guard ของคุณ ตัวนี้ก็จะบวกพลังโจมตีอีก สามพัน ซึ่งชูพลูอยู่ไหนก็จะเป็น Critical Trigger นั่นเองครับผม แล้วชูพลูก็จะบวก สามพัน ถ้าเกิดมีบับบิน และบับบินก็จะบวก สามพัน ถ้าเกิดมี Red Check นะครับผม ดังนั้นให้เข้าใจง่ายๆครับ ถ้าเกิดเอามาเรียงกันก็จะชัดเจนเลย ตัว stand จะบวก สามพัน ถ้าเกิดมี heal ในสนาม ตัว heal จะบวก สามพัน ถ้าเกิดมีตัว critical ในสนาม ตัว critical จะบวก สามพัน ถ้าเกิดมีตัว stand ในสนามนะครับผม จะเป็นเอฟเฟกต์แบบรวดเดียวเหมือนกันหมดทั้งสามทั้งสี่ตัวนะครับผม ซึ่งเอาง่ายๆครับ สมมุติทำให้ดูดีกว่า สมมุติพี่ชินมี อ่ะ มีบับบินอยู่ในสนามใช่ไหมครับ อ่ะ อยู่ในสนามช่อง rear guard ก็ได้ และมีตัว Red Check อยู่ในสนามเหมือนกัน อ่ะ ช่อง rear guard ต่อกันอย่างนั้น อย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้เนี่ย Red Check ก็จะบวกพลังโจมตีไม่ได้นะครับผม เพราะว่าไม่มีตัว heal trigger อยู่ในสนาม แต่บับบินก็จะบวก สามพัน เป็น เจ็ดพัน นั่นเอง Red Check ก็ยัง สี่พัน เท่าเดิมนะครับผม แต่ถ้าเกิดมีการลงโฟเพิ่มขึ้นมา อย่างนี้ Red Check ก็จะบวกเพิ่ม สามพัน แต่โฟไม่บวกนะครับผม ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะบวก สามพัน อยู่แล้ว และถ้าเกิดมีการลงชูพลูเข้ามา โฟก็จะบวก สามพัน นั่นเองครับผม ส่วนชูพลูก็จะบวก สามพัน ถ้าเกิดมีบับบินออก มีบับบินอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราบับบินออก ตัวนี้ก็จะไม่บวก สามพัน อ่ะ ก็เรียกได้ว่าจะเป็นการบวก เรียกได้ว่าถ้าเกิดมีคู่ที่ต้องการอยู่ก็จะบวก สามพัน นั่นเองครับผม ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นการใช้เอฟเฟกต์ที่เรียกได้ว่าไล่เรียงกันไปนั่นเอง พี่ชินถึงได้เรียงอย่างนี้นะครับผมจะได้เข้าใจง่ายๆ ง่ายๆครับผม ตัว stand ต้องมี heal ถึงจะบวก ตัว heal ต้องมี cri ตัว cri ต้องมี draw และตัว draw ก็ต้องมี stand นั่นเองครับผม ส่วนตัวเธอนั้นอันนี้พี่ชินไม่แน่ใจแต่อย่างใดนะครับผม เข้าใจไม่ยากนะครับผม เพียงแต่ว่าต้องจำชื่อนิดนึง แล้วก็เรียงในหัวให้ดีๆนิดนึงครับผม เพราะว่าแต่ละตัวนั้นจะเป็นการบวกพลังต่อเนื่องตามอีกตัวหนึ่งที่มี ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นสไตล์นี้นั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็นความสามารถของ trigger เกรดศูนย์นะครับผมของเรานั่นเอง คราวนี้มาดูอีกสี่ใบที่เหลือกันดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ ตัวแรกก่อน น้องใหม่เบอร์มิวด้าไทแองเกิลคาราเวลนะครับผม ซึ่ง unit ตัวนี้นั้นเคยมีการทำออกมาแล้วในชุด บี ที นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูความสามารถอีกรอบหนึ่งกัน ความสามารถประเภท auto นะครับผม จ่ายค่า cost เป็น soul blast สอง เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้าคุณมี vanguard เป็น clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลเราสามารถจ่ายค่า cost หรือก็คือ soul blast สองนั่นเอง ก็คือถอดออกจาก soul สองใบนะครับผม แล้วเราได้เราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเอง เดี๋ยวพี่ชินทำให้ดูดีกว่า เดี๋ยวขอเตรียม unit ก่อนนะครับผม สมมุติพี่ชินมีอ่ามีแปซิฟิก้ามีเกรดสองนะครับผม แล้วก็ต้องมีเกรดหนึ่งเอาสักตัวไหนดีตัวไหนดี อ่ะตัวนี้ละกัน สมมติเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อ่าตัวเริ่มอ่าสมมติมีอย่างนี้เป็นตัวเริ่มอ่ะอา trigger เป็นตัวเริ่มแล้วกันสมมติสมมติจะได้ไม่งงนะครับผมอ่ะ อย่างนี้อยู่ และถ้าเกิดเรามีเบอร์มิวด้าไทแองเกิลคาราเวลอยู่บนมือนะครับผมก็ทำการ call เข้ามาในสนามจะช่องไหนก็ได้นะครับผมเพราะเอฟเฟกเกิดที่ rear guard เมื่อ call เข้ามาปุ๊บเราสามารถใช้เอฟเฟกได้จะไม่ใช้ก็ได้นะครับผมสมมุติสั่งใช้งานเอฟเฟกแล้วก็ soul blast สองใบคือจะถอดใบไหนก็ได้นะครับผมจะถอดใบล่างเกตยังไงก็ได้ขอแค่ถอดสองใบก็พอ จากนั้นเราก็จั่วการ์ดได้เพิ่มหนึ่งใบนั่นเองครับผมง่ายๆเลยแค่นี้เอง คือลงมา soul blast สองแล้วได้จั่วนั่นเองครับผมซึ่งเบอร์มิวด้าไทแองเกิลนั้นก็จะเด่นด้านของการดีดขึ้นมืออยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดเรามีโอกาสนำคาราเวลขึ้นมือ ใน turn หน้าก็จะลงมาเพื่อทำการ soul blast สองแล้วจั่วเพิ่มได้นั่นเองครับผมก็จะมีลูกเล่นเป็นประมาณนี้นั่นเองครับ นี่ก็จะเป็น unit เกรดศูนย์นะครับผมที่มีเอฟเฟกต์และไม่ใช่ trigger นั่นเองและไม่ใช่ตัวเริ่มด้วยนะครับผม มาดู unit ที่เหมาะเป็นตัวเริ่มทั้งอ่าสามใบที่เหลือกันดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ มาดูตัวแรกกันดีกว่าครับผมกับนี่เลย น้องใหม่เบอร์มิวด้าไทแองเกิลชิซุคุนะครับผมก็สามารถ auto เมื่อ unit นี้นะครับผมถูก ride ทับด้วย unit clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลก็สามารถนำ unit นี้ call ลงช่อง rear guard ได้นั่นเอง ก็คือเหมือน unit ทั่วๆไปครับผมก็เป็นเอฟเฟกต์ Forerunner สมมุติว่าเราเอาเกรดหนึ่งนะครับผมทำการ ride ทับลงไปเอฟเฟกของชิซุคุก็จะทำงานก็สามารถ call เธอมาในช่อง rear guard ข้างไหนยังไงก็ได้นะครับผมแล้วแต่จะลงเลยนั่นเอง นี่ก็เป็นความสามารถอย่างที่หนึ่งของเธอครับ ความสามารถอย่างที่สองความสามารถประเภท Active เกิดที่ rear guard เท่านั้นนะครับผมต้องมีค่า cost ด้วยเดี๋ยวพี่ชินเตรียมค่า cost ไว้ก่อนอ่ะสมมตินี่เป็นค่า cost แล้วกัน ค่า cost คือ Counter Blast หนึ่งนะครับผม เนื่องจากเป็นเอฟเฟกต์ประเภท Active ต้องใช้ใน Main Phase เท่านั้นอ่ะสั่งใช้งานเอฟเฟกก่อน Counter Blast หนึ่งนะครับผม จากนั้นนำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณอ่ะก็คือเข้าสู่ soul นั่นเอง เก็บเข้า soul ไปเลยนะจ๊ะ เมื่อเข้าสู่ soul ปุ๊บเอฟเฟกเขาจะเกิดนะครับผมเอฟเฟกก็คืออ่ะมันจะเป็นต่อเนื่องกันนั่นเอง ให้เปิดดูการ์ดไม่เกิน ห้า ใบบนสุดของกองการ์ดคุณ ก็คือคุณจะเปิดแค่ หนึ่ง ใบหรือ สอง ใบก็ได้นะครับผม แล้วแต่ชอบเลยแต่ส่วนมากคงจะเปิด ห้า กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ค้นหาการ์ดเกรดสาม clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลไม่เกิน หนึ่ง ใบนะครับผมจากที่เปิดดู แสดงให้ฝั่งตรงข้ามดู จากนั้นก็นำขึ้นมือแล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเองนะครับผมก็ไม่ยากเลยอ่ะสมมุติ เป็นอย่างนี้ก่อน เฮ้ยบนมือไม่มีเกรดสามทำยังไงดี ก็สั่งใช้งานเอฟเฟกของชิซุคุครับผม Counter Blast หนึ่งเอาชิซุคุเข้า soul นั่นเอง แล้วก็ลุ้นครับผมเปิดการ์ดห้าใบบนของกองการ์ดเรา อ่า สมมติเปิดมา เปิดมาละห้าใบบนละ เป็นแบบนี้ โอ้ มีฮะ มีเกรดสามด้วย ก็สามารถนำเกรดสามตัวนี้ขึ้นมือ แต่ในฝั่งตรงข้ามดูขึ้นมือ แล้วก็ที่เหลือก็กลับเข้ากองการ์ดแล้วก็สลับไปนั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เอามาช่วยหาเกรดสามในกรณีที่เราไม่มีนั่นเองนะครับ สุดยอดจริงๆเลยแต่ถ้าเกิดเปิดมาแล้วไม่มีเกรดสามเลยนะครับผมก็ต้องอดนะครับผมแล้วที่เหลือก็ต้องเก็บกลับเข้ากลองไปนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าต้องลุ้นกันหน่อยครับผม แต่ว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาช่วยในการหาเกรดสามขึ้นมือนั่นเองครับผมกับ นี่เลยเบอร์มิวด้าไทแองเกิลชิซุคุนั่นเองนะครับผมอ่า มาดูเกรดศูนย์ใบถัดมากันบ้างดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้าง เกรดศูนย์ตัวถัดมาครับผมกับ เธอเลยครับผม น้องใหม่เบอร์มิวด้าไทแองเกิลรีเวียนั่นเองครับผมอ่าก็จะเป็นตัวเริ่มของเซตรีเวียนั่นเองนะครับความสามารถประเภท auto เมื่อการ์ดชื่อ Mermaid Idol รีเวียก็คือรีเวียร่างเกรดหนึ่งนั่นเองครับผมอ่าก็คือ ใบนี้นั่นเองก็จะเป็นรีเวียร่างเกรดหนึ่งนะครับผม ride ทับ unit นี้อ่า ride ทับ ปั๊บเอฟเฟกต์ทำงานครับผมเราสามารถเปิดดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดของกองการ์ดคุณเปิดเลยครับเจ็ดใบบนสุดเปิดขึ้นมาเลยค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบที่ชื่อ Top Idol Revere หรือ Super Idol Revere จากในนั้นผมจากในนั้นขึ้นมือแสดงฝ่ายตรงข้ามดูแล้วขึ้นมือแล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเองครับผมซึ่งง่ายๆครับนี่เป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้ว่าหาร่างเกรดสองหรือเกรดสามก็ได้นั่นเองอ่ะพอเราเป็นตัวเริ่มก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ทำการ ride ร่างเกรดหนึ่งลงไปถ้าเราเอาเกรดหนึ่ง ride ทับปุ๊บเราสามารถเปิดการ์ดไปบนสุดเจ็ดใบและถ้าเกิดเจอ ร่างเกรดสองนะครับผมหรือว่าอาจจะเจอร่างเกรดสามก็ได้อ่ะสมมติจะเจอเจอร่างไหนก็ได้แล้วก็สามารถเลือกเอาหนึ่งใบนะครับผมขึ้นมือนั่นเองสมมติเปิดเจอแต่เกรดสองก็เอาแต่เกรดสองขึ้นมือเปิดเจอเกรดสามก็เอาเกรดสามขึ้นมือถ้าเกิดเปิดเจอทั้งคู่ก็ต้องเลือกแล้วครับผมว่าอยากจะเอาใบไหนขึ้นมือนั่นเองก็คือต้องมาดูบนมือแล้วแล้วว่าเราขาดตัวไหนอยู่นะครับผมนั่นเองก็จะเป็นความสามารถที่เอาไว้ช่วยหาร่างเกรดสองและเกรดสามขึ้นมือในสถานการณ์นั่นเองครับผม มาดูความสามารถอย่างที่สองกันนะครับเมื่อ unit นี้ถูก ride ทับด้วย unit clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลที่ไม่ใช่ Mermaid Idol Revere เราสามารถ call unit ตัวนี้ลงช่อง rear guard ได้ก็หมายความว่าในกรณีที่หลุดสายนั่นเองครับผมปกติแล้ว unit เกรดศูนย์ส่วนมากก็มักจะมีปัญหาตรงนี้ว่าถ้าเกิดหลุดสายปุ๊บเกรดศูนย์ตัวนั้นก็จะไม่ค่อยได้ใช้งานนั่นเองนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าถ้าเกิดเราหลุดสายขึ้นมามัน ride ไม่ได้ ride ไปร่างเกรดหนึ่งนะครับผมเอาเป็นเกรดหนึ่งใบอื่น ride ทับปุ๊บก็ยังเอารีเวียถอยมาได้นั่นเองก็เรียกว่าเอามาช่วยต่อ boost ก็ได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าประโยชน์เธอเยอะจริงๆถ้าเกิด ride ได้ตามร่างก็สามารถเปิดหาร่างสองหรือร่างสามได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมยังไงเธอก็ถอยมาช่วย boost อยู่ดีต้องบอกว่าสารพัดจะสรรพคุณจะประโยชน์จริงๆครับผมกับร่างแรกของน้องใหม่เบอร์นาแทงเกิลรีเวียหรือรีเวียร่างเกรดหนึ่งนั่นเองครับผมโอเค มาดูเกรดศูนย์ใบสุดท้ายของเรากันดีกว่าครับผมกับนี่เลยน้องใหม่เบอร์มิวดาไทแองเกิลเวดเดลนะครับผมอ่าความสามารถอย่างแรกเลยก็เป็นความสามารถประเภท Forerunner ครับผมที่มีเกรดหนึ่ง ride ทับปุ๊บก็ถอยแน่นอนนี่คือความสามารถอย่างแรก มาดูความสามารถอย่างที่สองกันดีกว่าครับผมความสามารถประเภท Active เกิดที่ rear guard นำ unit ตัวนี้เข้าสู่ soul อ่าคือไม่ต้องจ่าย counter blast นะครับผมจะไม่เหมือนกับอ่าจะไม่เหมือนกับเจ้าชิซุคุตัวเมื่อกี้นะครับผมที่ต้องจ่าย counter blast หนึ่งนะครับผมตัวนี้คือจะไม่ต้องจ่ายเลยซึ่งจะเอฟเฟกจะไม่เหมือนกัน นำ unit ใบนี้เข้าสู่ soul หากคุณเป็น vanguard clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลนะครับผมเราสามารถเลือก rear guard clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลของคุณหนึ่งใบจากนั้นนำขึ้นมือเลยครับผมก็เรียกได้ว่าปกติแล้วเนี่ยเบอร์มิวดาไทแองเกิลนั้นจะดีดขึ้นมือส่วนมากนะครับผมส่วนมากหรือส่วนใหญ่จะต้องตีให้ฮิตก่อนนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดเราใช้เวดเดลแล้วก็ก็จะหมดปัญหาเรื่องของการตีไม่ฮิตไปก็ใช้เอฟเฟกต์เลยครับผมอ่าสมมติเดี๋ยวพี่ชินอยากจะ ได้ unit สักหนึ่งใบขึ้นมืออ่ะสมมติเป็นอย่างนี้แล้วกันอ่ะอยากได้ตัวนี้ขึ้นมือจังเลยอาจจะจะจะได้เอาเก็บไว้การ์ดหรือเก็บไว้ ride ใน turn อื่นยังไงก็ได้นะครับผมใช้เอฟเฟกของเวดเดลครับผมทำการ เก็บกลับเข้าไปใน soul แล้วก็เลือก rear guard หนึ่งใบขึ้นมือได้เลยครับอันนี้คือง่ายๆเลยใช้งานง่ายมากและสะดวกจริงๆครับผมกับ Bermuda Triangle เวดเดลนั่นเองครับผมซึ่งเขาบอกว่าง่ายจริงๆงั้นนี่ก็จะเป็นตัวสุดท้ายของเกรดศูนย์นั่นเองครับผมมาดูเกรดหนึ่งกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคเกรดหนึ่งใบแรกเลยนะครับผมกับ Pearl Sister Pearl นั่นเองครับผมอ่าความสามารถประเภท auto เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard หากคุณมี vanguard เป็น Bermuda Triangle เลือก unit ของคุณหนึ่งใบที่มีชื่อว่า Pearl Sister Perla นะครับผมเดี๋ยวพี่ชินเตรียม Perla ไว้ก่อนจะได้ไม่งงนะครับผมเพราะว่าจะเป็น unit ที่เล่นคู่กันนั่นเองอ่าแบบนี้ สมมุติว่าอ่ะมีเพอร์ล่าเป็น vanguard แล้วกัน แล้ว call เพอร์เล่เข้ามาในสนามใช่ไหมครับเอฟเฟกเพอร์เล่ทำงาน ถ้าเรามี vanguard เป็น clan Bermuda Triangle แล้วตรงนี้ลงช่อง rear guard ปุ๊บ เราสามารถเลือกเพอร์ล่าหนึ่งใบ เพอร์ล่าตัวนี้จะได้รับเอฟเฟกจนจบ turn นะครับผม โดยเอฟเฟกที่จะได้ก็คือ auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard เมื่อ unit นี้ทำการโจมตีนะครับผมโจมตี vanguard เราโจมตี hit vanguard นะครับผมเราสามารถใช้สั่งใช้งานเอฟเฟกโดยการอาชาร์จหนึ่ง soul charge หนึ่งแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเอง เอาง่ายๆครับผม สมมุติเราจะไม่ดูเอฟเฟกเพอร์ล่าก่อนนะครับอ่ามีเพอร์ล่าอยู่จะอยู่ในช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้นะครับผม เมื่อเรา call Pearl Sister เพอร์เล่ลงมาเอฟเฟกเพอร์เล่ส่งต่อให้เพอร์ล่าใน turn นี้เพอร์ล่าจะได้รับความสามารถที่ว่าถ้าเกิดตี hit vanguard charge หนึ่งจั่วหนึ่งนั่นเองอ่ะสมมติเนี่ย call ลงมาละเพอร์ล่าได้แล้วครับผม แล้วก็ทำการเอาเพอร์ล่า โจมตี vanguard ฝ่ายตรงข้าม ถ้าเกิดโจมตี hit effect ทำงานครับผม ก็จะทำการ soul charge หนึ่งก็คือการนำการ์ดบนสุดของกองครับผม มาหงายแล้วก็ชาร์จเข้าไปนั่นเอง จากนั้นก็จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบนั่นเองครับผมก็คือใช้งานง่ายๆเลยชาร์จหนึ่งจั่วหนึ่งนั่นเอง ซึ่งเขาบอกครับผมว่าใช้งานง่ายมากๆ แต่มีข้อเสียก็คืออยู่แค่ turn เดียว แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไรนะครับผม เพราะว่ายังไง clan นี้สามารถยกขึ้นมือได้อยู่แล้ว ก็อาจจะใช้เอฟเฟกของ unit ตัวหนึ่งครับผม ยกเพอร์เล่ขึ้นมา turn หน้าก็ค่อยลงเพอร์เล่ไปเสริมให้เพอร์ล่าใหม่ ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าใช้งานไม่ยากเลยครับผม แถมน่ารักทั้งคู่ด้วย ก็เพอร์เล่กับเพอร์ล่าก็จะเป็น unit ที่เอาไว้เล่นคู่กันนั่นเองครับผม อ่า เราเก็บเราเก็บเกรดสองไปก่อน เกรดหนึ่งใบแรกก็เอฟเฟกต์ดังนี้ครับผม มาดูเกรดหนึ่งใบถัดมากันบ้างดีกว่าครับผมกับนี่เลย Mermaid Idol รีเวียนั่นเองครับผม หรือก็จะเป็นรีเวียร่างเกรดหนึ่งนั่นเอง มีความสามารถสองอย่าง อ่ะ ความสามารถอย่างแรก ความสามารถประเภท continue นะครับผม เกิดที่ vanguard เท่านั้น ถ้ามีการ์ดชื่อน้องใหม่เบอร์มินาแทงเกิลรีเวียนะครับผม ใน soul ของคุณ unit นี้พลังโจมตีบวก หนึ่งพัน ตลอดเวลา หรือก็คือถ้าเกิดเรา ride ทับร่างเกรดศูนย์นั่นเอง รีเวียก็จะบวกพลังอีก หนึ่งพัน กลายเป็น แปดพัน ตลอดเวลา นั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าบุกก็ได้ตั้งรับก็ดีนะครับความสามารถอย่างที่สองความสามารถประเภท auto เมื่อการ์ดชื่อ Super Idol รีเวียนะครับผมหรือก็คือรีเวียร่างเกรดสองนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเตรียมรีเวียร่างเกรดสองให้ดูก่อนอ่ะนี่คือรีเวียร่างเกรดสองนะครับผมเมื่อมีรีเวียร่างเกรดสองทำการ ride ทับ unit นี้นะครับผมถ้ามีการ์ดชื่อน้องใหม่เบอร์นาแทงเกิลรีเวียหรือก็คือรีเวียร่างเกรดศูนย์อยู่ใน soul เราจะได้จั่วหนึ่งใบนั่นเองครับผมดังนั้นครับอ่าถ้าเกิดตอนนี้ก็ไม่มีอะไรปกติใน turn หน้านะครับผมถ้าเกิดเราทำการ ride ร่างเกรดสองทับลงมาเอฟเฟกต์ร่างเกรดหนึ่งจะทำงานครับผมเราก็จะได้จั่วหนึ่งใบนั่นเองในกรณีที่เรามีเกรดศูนย์และเกรดหนึ่งครบนะครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้นั่นเองซึ่งใช้งานไม่ยากเลยครับผมได้จั่วฟรีๆหนึ่งใบเพราะว่าการจั่วเพิ่มเติมขึ้นมาก็ทำให้เราสามารถเติมเกมบุกได้นั่นเองครับผม มาดูเกรดหนึ่งตัวถัดมากันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม Mermaid Idol เซตมาจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมเดี๋ยวขอข้ามเลยนะจ๊ะ เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมกับนี่เลย Navi Dolphin Amu นะครับผมซึ่งพลังโจมตี หกพัน ก็เรียกได้ว่าอ่าค่อนข้างจะไม่เยอะนะครับผมแต่ก็เพียงพอแล้วต่อการช่วย boost ให้สัก หมื่น ขึ้นไป เอฟเฟกต์ประเภท auto เลือกทิ้งการ์ดบนมือของคุณหนึ่งใบเป็นค่า cost นะครับผมเมื่อ unit นี้ทำการโจมตีอ่ะทำการ boost ด้วย unit นี้โจมตีฮิตก็คือเรา boost ให้ตัวหน้าแล้วตัวหน้าตีฮิตนั่นเองนะครับผมเอฟเฟกต์จะทำงานแล้วก็ทำการจ่ายค่า cost ก็คือทิ้งหนึ่งแล้วก็จั่วหนึ่งนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าคล้ายๆกับ unit หลายๆตัวที่เรามีมาอย่างเช่นเอลโมก็ได้นะครับผมของแคนคาเงโร่อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวอย่างก่อนละกันสมมติมีอย่างนี้ อ่าบนมือพี่ชินก็จะมีอะไรก็ได้หนึ่งใบก็ผมไว้เตรียมทิ้งทำการ Navi Dolphin boost นะครับผมแล้วก็ให้เซตหน้าโจมตีอ่าแล้วหลังจากได้เช็คอะไรอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดตีฮิตขึ้นมานะครับผมเราสั่งใช้งานของเจ้าอามูนะครับผมด้วยการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแล้วก็จั่วการ์ดใหม่ขึ้นมาหนึ่งใบนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าการที่จั่วไม่ต้องให้ฝั่งตรงข้ามดูนะจ๊ะก็เรียกได้ว่าช่วยสลับสับเปลี่ยนการ์ดบนมือที่ไม่ต้องการนะครับผมออกไปแล้วก็เร่งจั่วเพื่อให้ได้การ์ดที่ต้องการขึ้นมานั่นเองครับผมก็เป็นอีก unit หนึ่งครับผมที่แนะนำให้ใช้เลยสำหรับคนที่อยากจะเล่นสายที่ค่อนข้างจะหาตัว unit เฉพาะมาใช้นะครับผมก็สามารถเร่งจั่วได้นั่นเองกับ Navi Dolphin นะครับผมอามูนั่นเอง unit เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมกับนี่เลย Mermaid Idol Felucca นะครับผมกับความสามารถประเภท auto นะครับผมอ่า เมื่อ unit นี้ลงช่อง vanguard ก็ได้ หรือ rear guard ก็ได้นะครับผม หากคุณมี vanguard clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลเราสามารถ soul charge ได้หนึ่งใบนั่นเองครับผม ก็คือปกติแล้ว deck นี้เนี่ยก็จะมีการ soul blast ค่อนข้างเยอะนะครับผม ดังนั้นเราจะต้องมีตัวที่เอามาช่วยชาร์จพลังนะครับผมเพื่อให้เราสามารถมีค่า cost ไว้จ่ายได้นั่นเอง ดังนั้นใช้งานไม่ยากครับผม ลง van ก็ได้ ลง rear guard ก็ได้ เมื่อ call เข้ามาปุ๊บ ถ้าเกิด vanguard เป็น clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลก็ทำการชาร์จหนึ่งใบได้เลยนั่นเองครับผมก็เพิ่ม soul นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าใช้งานไม่ยากครับผม คล้ายๆกับ unit ต่างๆใน clan Dark Irregular นั่นเอง เพียงแต่ว่าของเรานั้นหน้าตาน่ารักกว่าเยอะนะครับผมโอเค มาดูเกรดหนึ่งตัวถัดมากันบ้างดีกว่าครับผมกับนี่เลย Blaster Idol นะครับผมก็จะเป็น unit ที่เรียกได้ว่าเคยตีพิมพ์ออกมาแล้วหนึ่งครั้งในชุด Booster Deck นะครับหรือชุด บี ที นั่นเอง ชุดนี้ก็จะความสามารถเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมพลังโจมตี หกพัน ความสามารถประเภท auto เมื่อ unit นี้ call ลงช่อง rear guard เลือกการ์ด clan เบอร์มิวด้าไทรแองเกิลใบอื่นของคุณหนึ่งใบ unit นั้นบวกพลังโจมตี สองพัน จนจบ turn นั่นเองอ่ะสมมติพี่ชินก็จะมี vanguard เป็นตัวนี้ละกันเฟลูก้าเมื่อ call Blaster Idol มาก็สามารถเลือก unit หนึ่งตัวพลังโจมตีบวก สองพัน จนจบ turn ได้นั่นเองครับผม ก็ใช้งานไม่ยากเลย บวกจนจบ turn นะครับผมดังนั้นถ้าเกิดเราบวกให้ rear guard ซ้ายขวามีโอกาส stand ได้อีก สองพัน นั้นก็จะยังอยู่ไม่หายไปไหนนะครับผมเรียกได้ว่าน่ารักจริงๆเลยกับ Blaster Idol นั่นเอง มาดูเกรดหนึ่งตัวถัดมากันบ้างดีกว่าครับผมกับนี่เลย Turquoise Blue ทีเรเนียครับผม ซึ่งเป็น unit อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีบทบาทสำคัญนะครับผมใน deck ต่างๆความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้น มี soul blast สองนะครับผมเป็นค่า cost เมื่อ unit นี้เมื่อ unit clan เบอร์มิวด้าไทรแองเกิลที่ถูกตัวนี้ boost โจมตี hit vanguard เราสามารถจ่ายค่า cost ครับผม ถ้าเกิดจ่ายก็คือ soul blast สองใบนะครับ เลือก rear guard clan เบอร์มิวด้าไทรแองเกิลของคุณหนึ่งใบ จากนั้นก็นำขึ้นมือนั่นเอง อ่าเดี๋ยวเตรียมตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับผมอ่าสมมติพี่ชินมีอ่าอย่างนี้ละกันอ่าสมมติมีอย่างนี้ก่อน เงียบ ตัวนี้ต่อ boost ไว้นะครับผม แล้วก็มีอ่าอะไรก็ได้ที่อยากจะเอาขึ้นมือหนึ่งใบ อย่างเช่นมี Blaster Idol อยู่นะครับด้านข้างนะครับผม ถ้าเกิดเราให้ Turquoise Blue ทิเรเนียทำการ boost นะครับผม ให้ unit อะไรก็ได้ในกรณีนี้คือเรา boost ให้ vanguard เรานะครับ พอ boost ไปปุ๊บ แล้วโจมตีฮิตขึ้นมา คือหลังจากที่ drive check แล้ว damage check อะไรขึ้นมานะครับผม damage check เรียบร้อยแล้ว ตี hit effect จะทำงานครับผม ก็สามารถสั่งใช้งานได้หรือไม่สั่งใช้งานก็ได้นะครับผม อ่ะสมมุติสั่งใช้งานแล้วกัน ก็ต้องทำการ soul blast สองใบ หรือคือทำการถอดออกสองใบนั่นเองนะครับผม เมื่อถอด soul blast สองใบปุ๊บ เราก็สามารถเลือก เอาขึ้นมือนั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันอีกทีนึงนะครับผม ให้ดูกันอีกทีนึงจะได้ไม่งงนะจ๊ะ อ่าคราวนี้สมมุติอ่าพี่ชินอยู่ข้างๆบ้างอ่าสมมุติไม่ boost ให้ vanguard บ้างละอ่า boost ให้ตัวอื่นบ้างอ่ะเดี๋ยวหาตัว unit พลังเยอะๆหน่อยอ่าอย่างนี้ละกัน สมมุติพี่ชินทำการให้เอา Turquoise Blue ทิเรเนีย boost นะครับผมให้เพอร์เล่แล้วเพอร์เล่ก็ตี vanguard และบังเอิญตีฮิตด้วยเอฟเฟกก็ใช้งานได้เหมือนกันครับผมก็ทำการ soul blast สองใบ แล้วก็เอาอะไรก็ได้ขึ้นมือหนึ่งใบนั่นเอง ก็ต้องเป็นใบอื่นนะครับผมไม่ใช่ตัวเองงั้นก็เอาตัวนี้ขึ้นมือนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายมากๆครับผมกับ Turquoise Blue ทิเรเนียนั่นเอง ส่วน combo ของเธอนั้นก็เดี๋ยวไปว่ากันเรื่องของคลิป combo นั่นเองจ้า มาดูเกรดหนึ่งใบสุดท้ายของเราก่อนดีกว่านะครับผมกับ Perfect Guard นั่นเอง กับ Mermaid Idol เอลลี่นั่นเองครับผมซึ่งการใช้ Perfect Guard นั้นไม่ยุ่งยากแต่อย่างใดครับผมก็นึกเลยเราก็ต้องมี Vanguard เป็น clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลนะครับผมแล้วสมมติอ่ะบนมือพี่ชินมีอย่างนี้แล้วกัน ฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาโจมตีมาพลังโจมตีมากนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าไม่รู้คิดยังไงนะครับมาโจมตีน้องเงือกสุดน่ารักของเรานะครับผมดังนั้นเนี่ยก็คงจะต้องขอให้คิดหนักๆนะครับผมก่อนที่จะตีเรามาเอ้ยไม่เกี่ยวเขาจะโจมตีมาก็เรื่องของเขานะครับผมมันเป็นการแข่งขันเมื่อฝ่ายตรงข้ามเอา unit โจมตีมานะครับผมถ้าเกิดเราการ์ดไม่ไหวจะแพ้แล้วห้า damage แล้วอยากจะป้องกันแบบชัวร์ๆนะครับผมก็สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของ เอลลี่ได้นะครับผมคือส่งมาป้องกันจากบนมือนั่นเองก็จะส่งไปลงช่อง Guardian Circle นะครับผมช่องสีเขียวๆนั่นเอง เมื่อลงมาปุ๊บเราก็ต้องจ่ายค่า cost เป็นการทิ้งอะไรก็ได้ที่เป็น clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลจากบนมือเราหนึ่งใบลง drop zone นะครับผมและการโจมตีในครั้งนี้นะครับเน้นนะครั้งนี้นะครับแค่ครั้งเดียวนะครับผมก็จะไม่ฮิตเราหรือคือไม่เข้าเรานั่นเองแต่อย่างใดนะครับผมซึ่งถ้าเกิด การโจมตีหลายๆ ครั้งก็ต้องคิดแล้วครับว่าเราจะกันครั้งไหนส่วนมากเราก็จะมากันการโจมตีของ vanguard นั่นเองเพราะว่าความเสี่ยงค่อนข้างจะสูงนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นความสามารถของ Mermaid Idol เอลลี่นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นความสามารถของ unit ทั้งหมดนะครับของ clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลเกรดหนึ่งก็ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เกรดศูนย์ทั้งหมดนั่นเองซึ่งเขาบอกครับผมว่าแต่ละตัวนั้นจะมีความสามารถที่หลากหลายและนำไปใช้งานได้อย่างสนุกสนานแน่นอนนะครับผมก็สามารถเลือกนำไปใช้งานได้ตามความต้องการเลยนะครับผมชอบ unit ไหนสไตล์ไหนนั่นเองโอ้เกือบลืมไปครับผมมีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้พี่ชินพอดีเอาไปใช้เป็นอาโซเลยหลุดไปนะครับผมต้องขอโทษด้วยกับ unit เกรดหนึ่งใบสุดท้ายครับผมกับนี่เลยปริซึมแห่งน้ำที่ส่องประกายมิวโชอานั่นเองครับผมทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับความสามารถประเภท auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับผมถ้าคุณมี vanguard clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจั่วการ์ดคนละหนึ่งใบนั่นเองซึ่งความสามารถก็จะเหมือนกับ Dark Cat นั่นเองนะครับผมของ clan โอราเคิลที่ปรากฏใน ที ดี ศูนย์สี่ นั่นเองนะครับผมก็ง่ายๆเลยคือถ้าเกิดลงมาก็จะได้จั่วคนละหนึ่งใบนั่นเองฝ่ายตรงข้ามก็โอเคครับผมแล้วก็โอเคเพราะว่าเราก็ได้จั่วเพิ่มนั่นเองเกมก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากแต่เราจะมี unit ที่เอาไว้ลงมาบุกหรือว่าเอามาใช้ในการต่อเกมได้ไวขึ้นนั่นเองแต่ฝ่ายตรงข้ามก็ได้เหมือนกันนะผมดังนั้นเนี่ยการจะใช้ก็คงต้องขอให้คิดให้ดีนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็น unit ทั้งหมดนะครับผมของ clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลนะครับผมเกรดศูนย์และหนึ่ง skill ต่างๆที่ปรากฏในกล่องนี้นั่นเองนะครับผมในคงต้องขอเน้นย้ำกันอีกทีนึงครับผมว่ากล่องนี้นั้นในชุด วี จี ที อี บี ศูนย์สอง นั้นมีการวางจำหน่ายไปแล้วนะครับผมก็สามารถหาซื้อหาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆแล้วก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ของพี่ชินนะครับผมก็จะมีทีมงานคอยดูแลอยู่นั่นเองครับผมเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์กันอีกนิดนึงนะครับผมว่าในแฟนเพจของพี่ชินนั้นก็จะมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโหวตต่างๆหรือการตอบคำถามต่างๆนั่นเองก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับผมก็จะมีของรางวัลแจกกันฟรีๆอย่างแน่นอนไม่เสียตังค์แต่อย่างใดนะครับผม สำหรับวันนี้กับการรีวิว clan แวนอา clan ไดไดอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พอลิสนะครับผมเมื่อกี้พอดีเล่นไดไม่ใช่พอลิสมาเลยติดกับ clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลนะครับผมก็คงจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปต่อไปนั้นก็ยังอยู่กับเบอร์มิวด้าไทแองเกิลกันแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย